วิถีทำนาที่ต้องเก็บเกี่ยวหมดแปลงในวันเดียวและเลือกฟ่อนข้าวที่ดีมาแขวนหน้ายุ้งฉางเป็นธรรมเนียมที่คนบ้านภูมิโปนจังหวัดสุรินทร์ยังยึดมั่นและนำมาสื่อผ่านขบวนแห่ขวัญข้าวที่นำข้าวใหม่จากแต่ละบ้านมาตำเป็นข้าวเม่าไว้ตักบาตรและบวงสรวงพระจันทร์คืนเพ็ญเดือนสิบสองที่ชาวบ้านเรียกปะอ๊อกเปรี๊ยะแคหรือป้อนข้าวพระแขอันเป็นพิธีกรรมของหมู่บ้านมาหลายชั่วอายุคนจนวันนี้มาร่วมทำพิธีที่ปราสาทภูมิโปนพร้อมกับตักน้ำจากบารายโบราณหรือสระกนานมาตั้งแปดทิศให้เป็นน้ำมนต์แจกจ่ายไปปะพรมบ้านเรือนเพื่อปัดเป่าสิ่งร้ายในเดือนส่งท้ายปีหรือแคกระเดิกด้วยความเชื่อว่าน้ำจากสระกนานเป็นของศักดิ์สิทธิ์สอดคล้องกับความเป็นศูนย์กลางประกอบพิธีกรรมของผู้ปกครองเมืองในอดีต
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำใน สถานที่ที่เป็นสถานที่โบราณที่สำคัญนะครับ อย่างที่นี่ก็คือที่ปราสาทภูมิโปนนะครับบางปราสาทเขาก็ทำเหมือนกันนะครับ ในพื้นที่ของอีสานตอนล่างจะมีปราสาท เป็นปราสาทโขมนะครับเป็นปราสาทอิฐแบบนี้ส่วนใหญ่ครับ ก็จะมีที่ปราสาทหมื่นชัยปราสาท ปราสาทบ้านจานนะครับที่ที่เขาทำอย่างนี้นะครับแต่ปราสาทที่ใหญ่ก็คือมีที่ภูมิโปนที่นี่นะครับ
การอ่านน้ำตาเทียนในแต่ละปีนะคะก็ถือว่าสำคัญกับวิถีชาวบ้านที่ภูมิโปนค่ะแม้ว่าวันนี้จะมีพยากรณ์อากาศแล้วนะคะแต่ว่าการเสี่ยงดูน้ำตาเทียนแบบนี้นะคะได้รู้ทั้งที่ลุ่มที่ดอนนะคะแล้วก็ปริมาณน้ำฝนในแต่ละเดือนด้วยสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็เชื่อมร้อยความเชื่อของชุมชนค่ะ
ความหมายของการมีฝนตกชุกน้ำสมบูรณ์แรงลมตลอดจนความแห้งแล้งจากการอ่านลักษณะเผาไหม้และการติดดับของเทียนสิบสองเล่มแทนเดือนทั้งสิบสองและเพิ่มอีกเจ็ดเล่มเท่ากับขวัญมาจากความทรงจำวัยเด็กของศิลปินมรดกอีสานน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ที่วันนี้รับช่วงต่อผู้นำประกอบพิธีกรรมและทำนายการเพาะปลูกให้ชุมชนเพราะเดือนสิบสองเป็นเดือนสิ้นสุดฤดูฝนและจะเริ่มต้นเพาะปลูกใหม่ในเดือนหกดังที่คนท้องถิ่นอีสานใต้สืบต่อการเสี่ยงเทียนเพราะพึ่งพาน้ำฝนในการเกษตรกรรม
แต่ก่อนไม่มีไฟฟ้าแต่ก่อนไม่มีเครื่องขยายเสียงแต่ก่อนไม่มีบันเทิงอันใด แต่จะนัดแนะกันหรือพบปะกันก็คือช่วงเทศกาลสุดท้ายนี้ก็คือวันเพ็ญวันเพ็ญของปีนี้เขาจะมีการพบปะหนุ่มสาว ก็มีการนำขวัญของคนทั้งหลายทั้งแหล่ร่วมกันนำผลผลิตที่มีอยู่ มาทานด้วยกันมันเหมือนกับเป็นการที่สมานฉันท์ความรักสามัคคีอะไรในในหมู่ในชนในเผ่า
ที่นี่เขามีตลอดละค่ะเพียงแต่ว่าบางหมู่บ้านก็ไม่ทำนะคะแล้วต่อมาที่นี่ก็เริ่มฟื้นฟูใหม่แต่ก็จะมีทั้งที่รอบนอกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่ารากเหง้าของเขมรเนี่ยนะคะเขาก็จะรักษาอย่างนี้อยู่ซึ่งจะเหมือนกันกับข้างล่างเพราะข้างล่างก็จะสืบเนื่องประเพณีจากเราเหมือนกันแต่เนื่องจากเขาเป็นอาณาจักรใหญ่ ภายหลังเนี่ยนะคะเขาก็ดำรงรักษาวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะฉะนั้นพิธีนี้ในกัมพูชาเองก็ในราชวังหลวงก็ทำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาจะทำพิธีไหว้พระจันทร์แทบทุกแห่ง รวมถึงอินเดียด้วยนะคะแต่ของอินเดียนี้เขาเรียกว่าวันฉลองประทีป
พระจันทร์ลอยเด่นกลางฟ้าเป็นช่วงเวลาที่พิธีกรรมดำเนินไปด้วยความกตัญญูที่มีต่อธรรมชาติและผู้ปกครองเมืองในอดีต พระที่มาของเมืองเทียบเคียงว่าชื่อกฤตตัชยนครของอาณาจักรเจละหรือหมายถึงเมืองแห่งความกตัญญูและอีกความหมายที่สื่อความเป็นเมืองเล่าขานเป็นตำนานเนียงรัตทมหรือพระนางศรีจันทราว่าก่อนที่พระนางจะจากเมืองไปได้อธิษฐานจิตว่าหากได้กลับคืนมาต้นลำเจียกริมสระจะออกดอกนับจากนั้นเป็นพันปีก็ไม่มีใครได้เห็นดอกลำเจียกที่ปราสาทภูมิโปนซึ่งทั้งประวัติศาสตร์ตำนานและความเชื่อร้อยเรียงจนกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับพิธีกรรม น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน